สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ผมมาอัปเดตแผนที่ 6 นะครับผม แผนที่ 6 ตรงนี้นะครับผม ผมได้เข้าไปแล้วเนาะครับ เมื่อคืนนี้ผมไลฟ์สดให้ทางเพจเนาะครับผม ผมได้เข้าไปในจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโดจิตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมก็คิดว่ามันสิลงมาบ่ฮอดโซนเนาะ มันสิบ่ลงมาฮอดโซนในโซนใต้นี่เนาะครับผม ผมเห็นโดจิในตรงนี้ ผมก็เลยทำการเข้าไปเนาะครับผม เข้าในตรงนี้ไปแล้วบาดนี้ มันบ่เด้งขึ้นไปครับผม วอลุ่มบ่เข้านะครับผม เมื่อคืนนี้เป็นวันที่ตลาดของสหรัฐปิดหรือจั่งใด ตลาดนี่ ตลาดปิดนี่ หยังนี่แหละครับผม ก็อันวอลุ่มในการเข้าตลาดมันก็เลยน้อยครับผม มันก็เลยได้ถ่าโดนนะครับผม ในตรงนี้ผมก็มองมีสองแผนนะครับผม อันนี้แผนบาย บายนี่คือบายในเส้นเทรนด์นะครับผม เส้นเนคไลน์เทรนด์ตัวนี้ แล้วก็มีบวกกับโซนดีมานด์ในตรงนี้นะครับผม อันนี้คือแผนบายกันนะครับ ส่วนถ้ามันทะลุแผนบายตัวนี้ลงมาปุ๊บนี่ มันทะลุแผนบายลงมาปุ๊บนี่ มันก็สิเด้งคืนไปนะครับผม มันอาจสิเด้งขึ้นอยู่ตรงนี้ หรืออาจสิเด้งขึ้นมาตรงนี้ ผมมองในจุดเซล คือสิตรงนี้นะครับผม คือสิเข้าออเดอร์เซลในแผนที่ 7 เนาะครับผม อันนี้คือการมองแผนที่ 6 ไปก่อนนะครับผม แผนที่ 6 นี่คือเข้าในตรงนี้ มันมีเส้นเนคไลน์ เป็นเส้นเทรนด์ในตรงนี้ แล้วก็บวกกับโซนดีมานด์ในชุดนี้นะครับผม โอเคครับ แผนที่ 6 มีส่ำนี้แหละครับผม มาอัปเดตให้เบิ่งครับผม อันนี้คือเข้าไปแต่เมื่อคืนเนี่ยครับผม ไลฟ์สดในทางเพจเนาะครับผม แต่หากเลยบ่ได้อัพลงยูทูบนะครับผม อันนี้เป็นไลฟ์ของ เสียอัดลงยูทูบบัดนี้ ตัวนี้นะ คลิปนี้ อันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 เวลาเที่ยง 27 นาทีนะครับผม เป็นเวลาของเกาหลีนะครับผม ในตรงนี้ผมได้เข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งออเดอร์นะครับผม ในตรงนี้ เฮ้ย นี่แหละ มันสิอยู่ประมาณนี้แหละ ผมเข้าไป เอา บ่เป็นหยังครับ โอเคครับ ก็แล้วบัดนี้เฮาสิมาปิดอยู่ประมาณเหนือโซนนี้นะครับผม ผมสิปิดอยู่ตรงนี้ ประมาณ 1,500 1,600 จัดไปเลย 1,700 นี่ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ผมเลื่อนไปจับขยื่นเมื่อกี้นี่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับผม ผมสิมาปิดอยู่ประมาณนี้ โอเคครับผม แผนที่ 6 นี่คือตรงนี้นะครับผม แผนที่ 6 คือแผน buy นะครับผม buy ใน neckline เส้นเทรนตรงนี้ แล้วก็บวกกับ demand ในตรงนี้นะครับผม บวกกับ demand ในตรงนี้กับเส้นเทรนในตรงนี้ แผน buy ถ้ามันหลุดลงมาปุ๊บ นี่เป็นสร้าง swing สว่างสร้าง swing low ต่ำ ต่ำกว่า low ก่อนหน้า แล้วก็รอให้มันเด้งคืนเข้ามาอยู่ในโซนตรงนี้ แล้วก็สิเข้า sell อีกเป็นแผนที่ 7 เนาะครับผม อันนี้คือแผนที่ 6 ไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่หลายที่ติดตามในแผนการเทรดของผมนะครับผม นี่คือปั้นโปรเจกต์ปั้นพอร์ต 120 เหรียญสู่อาชีพอิสระนะครับผม โปรเจกต์ของผมที่ตั้งขึ้นมาเองนะครับผมเนี่ยแล้วก็เทรดให้เบิ่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ